วันนี้จัดให้รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ออกห้างป้ายแดง 1.7 ล้าน มาหาน้องเอิญวันนี้นะคะ ขาย 1,259,000 บาทผ่อนตลอดสัญญา 21,300 นะลูกค้านะคันนี้ออกแล้วเริ่มต้นฟรีดาวน์เลย แม็กอลอย กล้องรอบคัน บอกเลยว่า safety ดีเยี่ยมมากๆ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะคะกระจังหน้าดำหล่อๆ ข้างหน้าจะมีเซ็นเซอร์พร้อมกล้องเห็นไหมกล้องตรงกลาง เซ็นเซอร์ก็2ตัวนะคะด้านหน้า แม็กอลอย มี LaneWatch ด้วย อันนี้คือมองเห็นประมาณ4มิติ คิ้วกันศาสตร์1ชุดนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ดีไซน์คอนโซลด้านข้างก็จะเป็น2สีแบบนี้ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนขับและคนนั่งไมล์ 27,000 นะลูกค้า หน้าจอ 7 นิ้ว แอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้ขับ 4 นะคะ เป็น 4 wheel drive นะ พวงมาลัย multifunction แล้วก็มีช่องชาร์จให้ด้วยนะกุญแจเป็น keyless ปุ่ม push start ลูกค้า ข้างหลังก็มีแอร์หลังให้อีกบนเพดานจะเป็นสีดำนะคะ ดีไซน์ของเขา มีหน้าจออันนี้สามารถเล่นเครื่องเล่นได้เนาะ อันนี้เป็นช่องชาร์จ Type C 2 ช่อง แล้วก็ปลั๊กชาร์จ มีที่แขวนด้วยนะคะ ข้างหลัง 5 ประตูนะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็มีกล้อง 2 ตัว ระบบไฟฟ้า อันนี้รุ่นฉลอง 60 ปีเป็น Sigma 4 นะลูกค้า นี่ค่ะ เบาะอันนี้ถ้าว่าไม่ใช้งานเราเก็บได้เลย สามารถเอาของมา turn ขึ้นได้นะเบาะแม่แรงอยู่ตรงนี้ <laughs> เบาะแม่แรงอยู่ตรงนี้ รีบจัง เดี๋ยวนะ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะ หรือ B20 แล้วก็มีโหมด Eco Power นะคะ มี Airbag ตรงเบาะด้วยนะ เป็นไง safety ดีเยี่ยม สุดยอด หน้าห้องเครื่อง คันนี้นะคะ เดิมทุกจุดเลย แกะแค่ฝากระโปรงเพราะเราเก็บงานให้เนาะระบบเบรก ABS นะคะคันนี้ RU LU นะคะ แบตเตอรี่เก่า เราเปลี่ยนให้ทันทีก่อนออกนะคะ มีรีโมทส่งมอบให้ด้วยเก็บงานให้ทุกอย่างเลยใครอยากได้คันนี้ลิงก์ไลน์มาโทรด้านล่างต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรับลูกค้าถึงบ้านจ้า